สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกับเกษตรกรนะครับ ซึ่งเป็นโครงการดีๆของสมบัติสามแผ่นดินนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกร มีอย่างนี้ดังนี้นะครับหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปี มีเงินเก็บหรือมีเงินฝากเพื่อเกษตรกรที่ มีปัญหาหนี้สินหรืออะไรเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับถ้าท่านไม่ชมโครงการนี้คุณจะเสียดายนะครับ
โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรทั่วประเทศ ภายใต้โครงการ หนึ่ง ปีหลุดหนี้ สอง ปีอยู่ดี สาม ปีมีเงินฝาก ด้วยวิธีการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารพิษ โดยใช้ถ่านคาร์บอน ผสมซิลิคอนบำรุงดิน ถือเป็นทางออกสำหรับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดนครราชสีมา และเกษตรกรทั่วประเทศ ที่จะส่งผลเป็นรูปธรรมตามตัวอย่างดังนี้ ปัจจุบันเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในประเทศไทย ได้ผลผลิตเฉลี่ย สอง ตันต่อไร่ และลงทุนไร่ละประมาณ ห้าพัน บาท ซึ่งถ้าราคามันสำปะหลังตกต่ำ เหลือเพียง หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม ก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพียง สองพัน บาทต่อหนึ่งไร่ ทำให้เกษตรกรขาดทุน เป็นหนี้เป็นสิน แต่ถ้าเกษตรกรใช้ถ่านคาร์บอน ผสมซิลิคอนบำรุงดิน และกลุ่มผลิตภัณฑ์ฝนเทียม ของบริษัทฟุกเทียนเวล ก็จะได้ผลดังนี้ หนึ่ง ช่วยลดต้นทุนลงเหลือเพียง สามพัน บาทต่อไร่ สอง ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นเป็น สิบห้า ตันต่อไร่ สาม มันสำปะหลังที่ได้จะปลอดภัยจากสารพิษ แม้ว่ามันราคาตกต่ำเหลือเพียง หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม เกษตรกรก็ยังมีรายได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นั่นคือจะมีกำไรประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้ารัฐบาลประกันราคามันสำปะหลังที่ สิบ สลึง เกษตรกรที่ได้ผลผลิตมัน สอง ตัน ก็จะมีรายได้เพียง ห้าพัน บาท ซึ่งเท่าทุน และยังคงไม่สามารถชำระหนี้เดิมได้ แต่สำหรับเกษตรกรที่ได้ผลผลิตมัน สิบห้า ตัน ก็จะมีรายได้สูงถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นี่จึงเป็นคำตอบของโครงการ หนึ่ง ปีหลุดหนี้ สอง ปีอยู่ดี สาม ปีมีเงินฝาก และเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม บริษัทฟุกเทียนเวลจำกัด ได้มอบสารอินทรีย์ กรดซิลิคอน หมอน้ำไม่กลัวแล้งสูตรหนึ่งจำนวน สามพัน ลิตร มอบเตาเผาคาร์บอน และกรดซิลิคอนผงจำนวน สามสิบสอง ชุด รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ได้คัดเลือกตัวแทนเกษตรกร จากศูนย์การเรียนรู้ของแต่ละอำเภอ สามสิบสอง อำเภอ ในจังหวัดนครราชสีมาเข้ารับมอบ โดยมีนายวิเชียรจันทรโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทางฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะฮะที่ได้นำผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นสาร เคมีสารสารอินทรีย์เพื่อให้เรียกว่าปรับปรุงดินสารสำหรับให้พืชมีความทนแล้งต่างๆซึ่งผมว่าอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของสารอินทรีย์ในการใช้กับ การทำการเกษตรที่พี่น้องเกษตรกร บางท่านอาจจะไม่รู้แต่วันนี้ทางฟุกเทียนกรุ๊ปนี้ได้มามอบให้พร้อมกับเตาเผาซึ่งจะได้สารในการไปปรับปรุงดิน วันนี้ทางจังหวัดนครราชสีมาได้นัดตัวแทนเกษตรกรทั้งสามสิบสองอำเภอมารับมอบสารดังกล่าวก็คิดว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรก่อประโยชน์ทั้งในเรื่องของการสร้างการเรียนรู้ในการใช้สารอินทรีย์ในการ ปลูกพืชในการทำการเกษตรซึ่งจะนำไปสู่การสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดของทางรัฐบาลในการที่จะลดการใช้สารเคมีแล้วก็ใช้สารอินทรีย์ที่มีคุณภาพในและถูกต้องในการปรับปรุงดินในอนาคตต่อไปก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปนะฮะที่ได้ มอบผลิตภัณฑ์ที่ดีๆอย่างนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดนครราชสีมาขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ การมอบผลิตภัณฑ์ของบริษัทฟุกเทียนเวลในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากพันเอกกิติพงศ์พุทธิมณี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ พันโทวีรพงษ์เดชบุญมี หัวหน้าฝ่ายงานข่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา นายกังสดาลสวัสดิ์ชัย เกษตรจังหวัดนครราชสีมา และคุณรัตตินันท์ฉัตรพิมลวงศ์ ตัวแทนบริหารโครงการผู้แทนจำหน่ายภาครัฐและสหกรณ์บริษัทฟุกเทียนเวลจำกัด จังหวัดนครราชสีมาดำเนินการ ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมโครงการ หรือสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ สามารถติดต่อได้ที่ ฝ่ายขาย คุณรัตตินันท์ฉัตรพิมลวงศ์หรือคุณปุ๊ก โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า ฝ่ายวิชาการอาจารย์พรต ปัญญวรธรรม โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ หรือติดต่อบริษัทฟุกเทียนเวลจำกัด เก้าสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก กด สาม หรือ ไลน์ แอด โปรดติดตามวิธีการทำให้เกษตรกร หนึ่ง ปีหลุดหนี้ สอง ปีอยู่ดี สาม ปีมีเงินฝาก ด้วยการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารพิษ จากถ่านคาร์บอน ผสมซิลิคอนบำรุงดิน ได้ในคลิปต่อๆไปครับ